ไม่ติดครับ ไม่ติด สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนนะครับ พบกับช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ กดสวิตช์แล้วก็ไฟมันไม่ติดเลยครับ เสียบปลั๊กดูนะครับ ไม่ติดครับ ไม่ติด มาลองเช็คดูนะครับว่ามันเสียตรงไหนแล้วจะสามารถซ่อมได้หรือเปล่านะครับ ไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่าสายไฟขาดหรือเปล่า ปรับยานวัดไปที่สัญญาณต่อเนื่อง แล้วก็ปรับฟังก์ชันไปที่สัญญาณเสียง นี่นะครับ โอเคนะครับ ไม่ขาด แล้วอีกเส้นหนึ่ง โอเค สายไฟไม่ขาดนะครับ ก่อนนะครับ แกะออกได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเช็คสวิตช์ดูนะครับ ว่าสวิตช์เสียหรือเปล่า แกะสวิตช์ออกมานะครับ วัดค่าความต้านทานดูครับ ตอนเรากดค่าความต้านทานก็จะขึ้นนะครับ 3.5 K โอห์ม เยอะมากนะครับ 2.0 2.4 เมกะโอห์ม ถ้าตัวเลขความต้านทานเยอะก็หมายถึงกระแสไฟก็ไม่สามารถไหลผ่านไปได้นั่นเองนะครับ สวิตช์นี้น่าจะมีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับ ผมสั่งซื้ออะไรนะครับ เป็นสวิตช์ราคา 28 บาทนะครับ ผมได้โค้ดส่งฟรีแต่ขั้นต่ำ 49 บาท ก็เลยต้องซื้อ 2 อันเพื่อให้มันถึง 49 บาท ซื้อมาเผื่อเป็นอะไรไว้สำหรับซ่อมกาน้ำร้อนตัวอื่นด้วยนะครับ ก็ลองมาเทียบดูนะครับ พอดีเป๊ะเลย แล้วก็จะมาต่อสาย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูนะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ติดแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ได้ยินเสียงน้ำเดือดนะครับเพราะผมใส่น้ำไปนิดเดียว เดือดแล้วนะครับ นี่ ดีดแล้วพอน้ำเดือดก็สวิตช์ก็ดีด สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง suwit manasthaisong สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ